สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเอิร์ธอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เอิร์ธจะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ที่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกจากบ้านไปที่ เนินนางพญาถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งตกปล่อยๆ ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมาก ก็คือที่เนี่ยสวนเยอะมีต้นไม้เยอะนะคะ ฝนก็เลยจะตกมากตรงชายหาด ทะเลเนี่ยฝนมันจะไม่ค่อยตกนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สถานที่ เพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ดีค่ะบอกเลย อยากถ่ายกับต้นไม้ เพราะว่าปีหน้าถ่ายรูปมาก กล้องสดคือแบบดีมาก
ทริปนี้นะคะถือได้ว่าเป็นทริปที่รู้สึกปลอดโปร่งเลยเพราะว่าถนนโล่งมากๆนะคะ ก็ด้วยสถานการณ์โควิด -19 มันจึงทำให้เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมทางน้อยลงนะคะ เติมพลังก่อนเดินทางกันค่ะ เดินทางไม่ถึงไหนฟ้าก็ได้ประทานฝนลงมาแล้วค่ะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้เจอต้นทุเรียน
แล้วค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วค่ะ ซึ่งที่พักของเรานะคะ อยู่ในดงทุเรียนนั่นเองค่ะ เรามากันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นแหล่งผลไม้รวบรวมผลไม้ทุกๆชนิดนะคะ และที่โด่งดังก็คือทุเรียนนั่นเองนี่นะคะ ต้นทุเรียนอยู่ ภายในโฮมสเตย์นะคะ เห็นไหมลูกโตมาก นี่เขาเรียกว่าที่พักชื่อมังคุดโฮมสเตย์นะคะ คุณป้าเขามีสละลอยแก้วมาให้กินด้วย
มาชมกัน
เรามาดูรสชาติกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน นี่เป็นน้ำแข็งเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากที่พัก เพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ น้ำตกสี่พระยา ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็มาผิดที่นะคะ ก็คือมันกลายเป็นน้ำอ่างสี่พระยา ซึ่งไม่มีน้ำอะไรเลย น้ำน้อยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าน้ำตกที่นี่เขาจะสวยขนาดไหน ไปชมกันค่ะ
ถึงน้ำตกแล้วนะคะ แต่ ไม่มีน้ำเลย พอๆกับที่อ่างพญานะคะ ซึ่งนั้นก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน ตรงนี้ก็ไม่มีน้ำค่ะ หลังจากที่เราผิดหวังกับน้ำตกสี่พระยานะคะ เราก็ออกเดินทางหาของกินเป็นอาหารมื้อเย็นของวันแรกของเรานะคะ ก็ search ใน Google Map เลยค่ะ
เราก็มาอยู่ที่ร้าน เป็นเหมือนร้านอาหารตามสั่งเนาะข้างทางที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้แหละ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราไปที่ร้านสเต็กแล้วมันไม่มีเขาไม่ขายอาจจะด้วยสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ขายทีนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ อาหารตามสั่งก็มีพวกหมูน้ำตกส้มตำพูดแล้วหิวเลยค่ะ อันนี้เราก็ให้นะคะ พี่ป๋องลงไปซื้อ แล้วเราก็เตรียมเนี่ยฉีด ให้นางไปสเปรย์ฆ่าเชื้อไวรัสทุกๆอย่างเราก็ต้องมีความพร้อมมีอนามัยนิดนึงเนาะเพราะเรามาจากต่างที่ ก็ได้ ร้านไหม เนาะ นี่คือร้านนะคะ เราจะซื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ กัน เราได้น้ำตกหมูน้ำตกกับส้มตำนะคะปูไข่ดองแล้วก็ข้าวเหนียว4ห่อค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราไป รอนะคะที่ร้านอาหารตามสั่ง ถือว่ามื้อนี้เด็ดแซ่บประหยัดด้วยค่ะ100 บาทนะคะทั้งหมดนี้ เราจะไปนั่งจกข้าวเหนียวกันที่ห้องพักนะคะโอเคไว้มาพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ แจกหมูน้ำตก กำลังแจกหมูน้ำตกใส่ถุงนะคะ เอ๊ะใช่ดิกำลังจัดหมูน้ำตกใส่ถาดนั่นเอง ถาดนี้ก็ได้อภินันทนาการจากที่พักนะคะเพราะเขา สลัดร้อยแก้วที่ให้เรากินนะคะมาใส่ไว้ในถาดก็เลย เอามาประยุกต์ใช้เป็นจานนั่นเองแล้วเดี๋ยวใส่ส้มตำนะคะ คือน้ำลายกันเลยทีเดียว นี่ไงส้มตำ ประเด็น นี่นะคะต่อไปก็เป็นส้มตำส้มตำส้มตำ
พูดทุกมุมเลย
ส้มตำของเรานะคะ
มื้อนี้ 100 บาท คุ้มค่ากับราคา อร่อยแซ่บสุดๆค่ะ
ช่วงเช้า นิดนึงเนาะ เมื่อคืนคือฝนตกนะทุกคน เรากำลังจะไปหา ของกินเป็นอาหารเช้าไม่รู้ว่าเขามีอะไรให้เราทานนะคะ น่าจะเป็นข้าวต้มนะทุกคน ข้าวกบอะไรก็ไม่รู้ เราก็มี โอวัลตินนะคะเดี๋ยวเราจะทำโอวัลตินกินหรือกาแฟได้นะคะ อาหารเช้าแสนประหยัด ดูรถเราสิ รถเราค่อนข้างเปียก ไอเหมือนข้าวเหนียวเหลือง
มันเป็นข้าวเหนียว
และอันนี้คืออะไร
ข้าวเหนียวหน้าตาก็เป็นอย่างนี้
และไอที่จิ้มเหรอ
อันนี้คือนม
นี่นมเหรอ มันดูใสๆนะ
นมข้น
คนมันใส ตอนนี้นะคะเราก็ได้ออกจากบ้านมงคุด ไม่ใช่มงคุดสิ บ้านมังคุดโฮมสเตย์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เนินนางพญาถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่ามาในจังหวัดจันทบุรีเลยนะคะ ก็เมื่อเช้าเนี่ยณตอนนี้ฝน ตกปรอยๆ ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมาก ก็คือที่เนี่ยเขาว่าเป็นเหมือนอารมณ์บ้านสวนมีสวนเยอะมีต้นไม้เยอะนะคะ ฝนก็เลยจะตกมากเป็นพิเศษ แต่เขาว่าถ้าเราไปแถวตรงชายหาดทะเลเนี่ยฝนมันจะไม่ค่อยตกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเนินนางพญาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สถานที่จริงจะสวยเหมือนในรูปไหมโอเคไปนะคะ
ก่อนจะถึงเนินนางพญาเราก็จะเจอ อนุสาวรีย์ของน้องโลมานะคะ น่ารักเชียว
นี่ค่ะเรากำลังจะจอดรถนะคะ เราขึ้นไปด้านบนนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกัน จริงๆเราต้องเข้าทางนู้นนะ ถอยไปตู้ นี่ก็คือเหมือน ฝนก็มีความโปรยนิดๆนะ นี่ด้านบนนั้นจะเป็นบันไดเพื่อที่ขึ้นไปจุดชมวิวที่สูงถ่ายรูปลงมาก็จะเห็น ทะเล คนยังอยู่เลยเราเอาตรงนี้ก่อนไหม ลองถ่ายตรงนี้ได้ไหม สวยไหมถ้าตรงนี้ มันก็ทะเลเหมือนกันนะ คนเยอะมาก ได้ไหม โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาชมภาพสวยๆกัน
เมื่อเราได้ภาพสวยๆแล้วนะคะ เราก็มาแวะซื้อทุเรียนหมอนทองของจันทบุรีกันหน่อยนะคะ มื้อนี้หมดไป 300 กว่าบาทค่ะ
เรามาแวะพักกินส้มตำ อาหารตามสั่งนะคะ คนขายยังอยู่ นี่ค่ะคอหมูย่าง ทุกอย่างอร่อยมากแต่ราดเผ็ดมาก เผ็ดจริงๆค่ะ ซีดค่ะ มะนาว เผ็ดค่ะ
บอกเลยนะคะ มื้อกลางวันเมื่อกี้นี้คือแซ่บมาก แซ่บจนแสบท้องอ่ะทุกคน แต่ราคาย่อมเยาวมากๆเลยนะ 200 กว่าบาท ถือว่าอร่อยค่ะ เราก็ถึงแล้วค่ะ ที่พักคืนที่2ของพวกเรานะคะ ที่ รัตนปุระรีสอร์ทนะคะ ตรงหาดเจ้าหลาวนั่นเองค่ะ
นี่นะครับ ที่พักของเรา นี่ สวยงามนี่คือบรรยากาศรอบนอกนะคะนี่ค่ะก็คือรัตน ปุระรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมาก สองข้างทางจะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะเรากำลังจะลงไปที่ ชายหาดกันนะคะ บรรยากาศดีค่ะบอกเลย แต่น้ำทะเลค่อนข้างที่จะเหนียวมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านที่เขาอยู่ริมเล ริมทะเลนะคะ เด็กๆจะเล่นน้ำกันนะคะสุดยอดมาก พยายามถ่ายกับต้นมะพร้าว นี่ค่ะอุ้ยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินทุกคน สวยมากนะคะ แล้วแบบนี้น่าถ่ายรูปมากค่ะ บอกเลยสวยมากแม่ นี่ โอ้บรรยากาศดีค่ะ กล้องสดคือแบบดีมากนะคะ นี่บรรยากาศตอนประมาณ6:30นะคะทะเลจันทบุรีหาดเจ้าหลาวเอง เยี่ยม อากาศดีค่ะ กล้องสดคือแบบดีมากนะคะ นี่บรรยากาศตอนประมาณ6:30นะคะทะเลจันทบุรีหาดเจ้าหลาวนั่นเอง
วิว sunset คือดีมากๆเลยอะทุกคน
นี่นะคะ มีถุงมือให้ใส่ด้วยนะคะ นี่ เราเอาอะไรก่อนดี นะคะ เฮ้ยเขาโต เรากำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคน นี่ ดูท้องฟ้าสดใส เราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ทริปหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีกไว้มาชมกันนะครับบ๊ายบาย